สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเก็บเห็ดไก่นะคะ เห็ดไก่ทอดที่ฝนเก็บไว้นะคะ นี่ เขาก็เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บนึง นี่ค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มโตแล้ว ตรงนี้ด้วย นี่ อันนี้ ก็จะเอาไปเลยนะคะ เอาเก็บเลยค่ะ อุ๊ย ยังมีอีกเยอะนะทุกคน เอาเมื่อซ่อมเอา นี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นที่แบบว่า ที่ secret ของเราไม่ไกลนะคะ ก็ <laughs> เก็บไปเก็บมาอยู่ในราคาก็ออกให้ฝนเก็บเรื่อยๆอยู่ค่ะ เออ ก็คงเป็นที่เดียวที่แบบว่า วนเก็บไปเรื่อยจนหมดฤดูนั่นแหละ เพราะดูแล้วเขาก็ยังมีแบบเล็กๆกำลังออกเรื่อยๆอะค่ะ นี่ อันนี้รุ่นนี้กำลังน่าทานเลยค่ะ ก็เหมือนเดิม คุณสาเลิกงานก็ให้แวะมาค่ะ ก็เลิกงาน อันนี้เลิกห้าโมงครึ่ง อืม ฝนมาเก็บเห็ดเนาะ ฝนก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> บางคนแบบว่าเขามาติดตามฝนใหม่ๆ เขาก็อาจจะไม่เข้าใจว่าฝนพูดอะไร แต่ว่าพวกพี่ๆที่ติดตามกันมานานก็จะรู้อะเนาะ รู้จักเราแล้ว <laughs> แต่คนมาใหม่ๆก็คงพูดอะไรของนาง เนี่ยรอยตัดเก่า โอ้ย เยอะเลย เล็กๆ เอาไป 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 เพราะถ้าสวยก็เอา นี่เห็นไหม โอ้โห สวยมาก อันนี้นะ เห็ดผัดกะเพราแซ่บแซ่บทุกคน กรุบดีเลยอ่ะ อันนี้เป็นเห็ดที่แบบ รสชาติเหมือนเห็ดปลวกนะคะ <laughs> เผื่อมีคนถามอีก <laughs> เผื่อมีคนใหม่ๆเพิ่นถามอีก คือเลยค่ะ ถ้าถามเพิ่นว่าเพิ่นมักกินเห็ดหยังนี่แหละ เห็ดที่เพิ่นชอบที่สุดนะคะ ก็คือเห็ดไก่ทอดนะคะ คือเขากิน กินได้บ่เบื่อค่ะ เห็ดหยังกินก็แซ่บ เอา เอา โดนละ โดนแล้วก็เอา อืม อืม เกิดทุกปีทุกปีค่ะ ขอแค่มีฝนนะคะ เห็ดอันเนี้ย ขอแค่มีฝน ออกเยอะมาก ออกเยอะทุกปีค่ะ ปีนี้ก็ออกหลายนะ แต่ด้วยความที่ฝนมันขาดช่วง มันอาจจะทำให้เขาเสียเร็วอะค่ะ เนี่ย อันนี้อีกกอหนึ่ง โอ้โห อันนี้ก็น่ารักอยู่นะ หรือว่ารอก่อนไหม เนี่ยทุกคน เอาไว้ก่อน ขูด ขูดสักหน่อยนะคะ แต่ไม่อยากขูดเยอะค่ะ มันไม่ใช่วันหยุดค่ะ จริงๆตรงเนี้ย มาเก็บได้เรื่อยๆนะคะ แต่รอบหน้ามาก็คงจะได้อีกอะ อือหือ อันนี้เธอคือแบบสวยมาก อ้วนมาก สงสัยผมต้องได้จัดผัดกะเพราอีกแล้ว นี่ มาเก็บเห็ดแป๊บเดียวเด้อพี่น้อง นี่ก็เห็ดไก่นะคะ แต่เขาจะออกสีดำ จะว่าไปตระกูลเห็ดไก่ทอดนี้เขาก็มีหลายพันธุ์เหมือนกันนะคะ ทำไมสีเขาถึงไม่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นพันธุ์ มันก็มีสีขาว คล้ายๆเห็ดผึ่งขาลายนั่นนะทุกคน เออ ขาลายเขาก็จะมีหลายแบบเนาะ ขาลายเขาก็จะมีคนละชนิด แต่ก็ถือว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ นี่นี่เจออีกเจออีก โอเคจะได้พอแกงบ่ จะว่าไปเกือบได้แล้วนะ เกือบได้พอแกงแล้วนะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย ตรงนี้ได้โอ้อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้มีนอน เจอแล้ว โห ทุกคน นี่ ง่ายโกเอ้ย โอ้โห ทุกคน ดูกอนี้คือแบบว่า สวยมากค่ะ สวยมาก นี่ ได้แบบนี้ก็ดีนี่ รุ่นนี้คือแบบ อร่อยอีกแล้ว เอ้า เกือบ มีน้องเขาด้วย มีน้องน้อย อ่ะ เอาไป ทำผัดกะเพราวันนี้ พรุ่งนี้ทำผัดกะเพรากิน อืมสวยๆอืม นี่ เขาสิแบบว่าคือเห็ดปวกอีหลีได้ทุกคนเขาจะมีความแบบลื่นๆนะลื่นๆแค่เขาแบบล้างง่ายพร้อมได้ทุกคนอันนี้ฮะบ่ล้างก็ได้อยากล้างก็ได้เวลาสิเฮ็ดกิน ถ้าเขาแบบตัดตัดตัดขูดล้างน้ำแป๊บเดียว เออล้างง่ายพร้อมพอ พอไปต่อค่ะโอ้โหอันนี้ <laughs> สวยเชียวขาวเชียวทุกคนกอนี่ <laughs> ฝนรู้สึกช้ำๆน่าจะเป็นรอยฝนเหยียบบ่รู้ทุกคนเห็นนำบ่นี่เออฝนว่าฝนจะปล่อยไว้ก่อนเพราะว่ากอใหญ่มากกอใหญ่อีหลีได้นี่นี่สงสัยฝนเหยียบฝนบ่เห็นเหยียบตั้งนานแล้วล่ะแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเผื่อจะได้แบบว่าแวะมาใหม่ค่ะให้เขาโตกว่านี้ก่อนเล็กมาก <laughs> เล็กมากโอ้โหเอาสิขาเขาก็เอาสิกินคือสายบัวดิทุกคนอืมดอกเดียวแต่อ้วนดอกเดียวแต่อ้วนมากไม่มีเพื่อนเลย <laughs> คราวก่อนผมเอาใบไม้ปิดไว้นะโอเคออกมา อืม สวยเนาะทุกคน สวยนะ น้ำ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอานั่นไม่ได้เน่า โอเค โอ้ยนี่ไม่ได้ โอเค อันนี้เป็นเห็ด Inky Cap นะคะทุกคน ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะคะ นี่ก็เป็น Inky Cap ที่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่แบบว่า ห้ามกินกับแอลกอฮอล์นะคะ ห้ามกินกับแอลกอฮอล์เด็ดขาด ในหนังสือก็บอกว่ากินได้ มันจะมี Inky Cap แล้วก็ Mica Cap ก็จะเป็นออกสีแบบว่า สีน้ำตาลกว่านี้ค่ะ นี่ นี่ ก็เดี๋ยวเก็บไปกินนี่จะเป็นการกินครั้งแรกนะคะ ไปกิน เดี๋ยวไม่ถุงแยก ก็ต้องรีบทำเหมือนเดิมนะเห็ดอันเนี้ย เพราะเขาจะเป็นหมึก นี่ค่ะ Inky Cap เดี๋ยวขึ้นชื่อให้เหมือนเดิมนะคะ ก็เก็บดอกอ่อนๆเขา เห็ดตัวนี้ชื่อว่า Gray Alcohol นะคะ Gray Alcohol Inky Cap นะคะ อ่า อันนี้ก็ถือว่าจัดว่าเป็นเห็ดกินได้นะคะ เนี่ย อ่า describe as edible ก็คือเอ่อห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ อย่างอย่างน้อยๆสามสิบหกชั่วโมงนะคะ ถ้าจะกินในเห็ดชนิดนี้นะคะ ก็คือ อ่า เกือบสองวันใช่ไหม สามสิบหก เออ ก็อย่าดื่มแอลกอฮอล์ ถ้ากินเห็ดนี้เกือบสองสามวันนะ อย่าดื่มแอลกอฮอล์ตามนะคะ โอเคค่ะ ก็กินได้แต่อย่าดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สามวันเลยนะคะ สองสามวันตีไปเลย โอเคนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็หญ้าสูงอีกแล้วนะคะ ผลแหวกหญ้า เกือบแล้วค่ะ เกือบไม่เห็นกอนี้แล้ว เกือบผ่านนางแล้ว สวยด้วย หญ้าสูงเกิน เนี่ยค่ะ ได้อยู่ สวยอยู่ หากินลำหม่องเก้านี่แหละพี่น้อง ลบไปลบมา <laughs> อันนี้ก็เคยมาเก็บแล้วเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ก็ได้ไปแล้วครั้งหนึ่ง โอ้ย อันนี้แห้งแล้ว เนี่ย อุ้ย นี่ไงได้อยู่ นี่ โอ้โห สวยเลย ว้าว ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลย รอยเดิมค่ะ จริงผมก็เดินเก็บเยอะอยู่นะทุกคนเขาแบบว่า เขาไม่ได้ออกเป็นกอกอผมก็ เดินตัดเก็บเอาคนเดียวนะ ไม่ได้ทำคลิปก็ได้เยอะอยู่ค่ะ ด้วยความที่มันออกกันห่างๆไม่ไม่เป็นกอกอ ก็เลยไม่ได้เก็บให้ดูนะคะ แต่ก็พอได้ค่ะ อืมอันนี้เน่า เล็กๆกำลังขึ้นก็มี ทุกคนคะ ตรงนี้ที่เดิมนะคะแล้วที่แบบหญ้าสูงๆที่ฝนแหวกอะ่ะ แล้ววันนี้ฝนมาค่อยๆเตะอีกรอบนึงค่ะ เตะหญ้า โอ้โห ดีใจ เจอแบบสวยๆเลยค่ะ นี่ งามมาก คือแบบเรารู้สึกแบบมันต้องมีอ่ะ คือหญ้ามันสูงอ่ะ ทุกคนดู งามมาก โอ้ ตัดก่อน โอ้ยดีใจ ตอนแรกจะกลับแล้วนะ ก็เลยอ่ะมาดูอีกรอบนึง ตรงที่แบบหญ้าสูงๆที่รอบที่แล้วมาที่มันเน่าอ่ะทุกคน ที่ฝนต้องแหวกหญ้าก็ได้ไม่เยอะ รอบนี้ก็เลยอ่ะอีกรอบนึงแล้วกัน ค่อยๆเตะหญ้าแหวกหญ้านะ โอ้ยดีใจ ยังมีอีกนะคะ ไปไปเดินแหวก หญ้าตรงนี้คือแบบโคตรสูงเลยอะ นี่ โอ้โห โคตรสวยเลย โคตรสวยเลย ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมตรงนู้นฝนเตะไป เห็นแล้วนู่นหนึ่งกอ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน อันนี้ได้ไหม โอ้ อันนี้โดนฝนเหยียบไปตั้งแต่คราวที่แล้ว นี่เห็ดพิษก็เหมือนเหมือนเห็ดไก่เห็ดพิษเนี่ย สีออกสีแบบนวลๆ ออกชมพูหน่อยๆ อันนี้เห็ดพิษ แต่ก็เหมือนเห็ดไก่มากเลยนะคะ แต่เขาจะไม่ออกเป็นกลุ่มหรอก เขาจะออกแบบ เขาจะไม่ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกอ เขาจะขึ้นแบบแยกๆ แต่ก็ออกเยอะๆไล่ๆกัน แล้วก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะทุกคน นี่ ดีว่าเอามีดยาวมานะ โอ้โห เป็นไง สวยๆอีกแล้วค่ะ นี่ เสียดาย เน่าไปก็เยอะค่ะ ดีนะเนี่ยกลับมาอีกรอบนึง เดี๋ยวพาไปดูอีกค่ะ มีอีกค่ะ ดูความสูงของหญ้านะคะ ที่สูงมาก เนี่ยมันก็เตะ <laughs> รกมาก โชคดีมากเลยค่ะทุกคนมันสวยนะ ต้องอยู่ข้างใต้หญ้านี่มันสวย นี่ ดีว่าตรงนี้แบบว่ามันอยู่ในหญ้าเนาะ เขาก็จะมีความฉ่ำหน่อยไม่แห้ง นี่ค่ะ เย้ ดีใจดีใจอ๋อ อันนี้เป็นเห็ดบลูวิดนะคะ นี่เป็นเห็ดบลูวิด กินได้เหมือนกันค่ะ โบวิดเขาก็จะมีความออกเป็น ม่วงอ่อนๆนะคะ สีม่วงอ่อนๆ แต่ก็ระวังนะทุกคนเขามีความมีเห็ด มีเห็ดพิษเห็ดพิษคล้ายๆกันนะคะ ดูเผินๆ แต่เห็ดพิษมันจะมีแบบเป็นใยๆข้างล่างนะคะ แต่อันนี้จะไม่มีใยนะคะ นี่ เห็ดบลูวิดนะคะ โอเคค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคู่แฝดพิษเห็ดบลูวิดนะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นสีคล้ายๆกันนะคะ สีออกม่วงๆ แต่ก็จะมีใยนะคะ เห็นไหมข้างใต้จะออกแบบ ใต้ดอกจะมีความสีน้ำตาลนะคะ ก็ระวังนะคะมือใหม่นะคะ This one is not blue wit but they look similar the same so be careful. นี่ค่ะทุกคนผลงานของฝนวันนี้นะคะ ก็ไปแป๊บเดียวนะ แต่ว่าถือว่าได้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย สวยๆด้วยรอบนี้ โอเคนะคะทุกคนยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย